V3 ให้เรา ไปนำไปตี Terrorshark เหรอ ได้เลย เด็กตัวเดียว เขาบอกว่าตัวเดียวไม่ใช่เหรอ แต่ที่รู้ก็คือต้องเป็นฉลามใหญ่ เรือที่จะเจอฉลามใหญ่มากที่สุดก็คือ เรือลำนี้ เจอฉลามง่ายสุดเลยทุกคน ฮะ คุณจะล่าได้เหรอ คุณจะไปช่วยใช่ไหม ไป เรือลำนี้ พี่อยากเปิดเผ่าด้วยแล้วทุกคน พี่อยากมีมังกรมาเลื้อยรอบตัวพี่ อุ้ยเสียงหนวกหัวมาก หนวกหัว หนวกหัว หนวกหูหนวกหู อาจคนเดียว เคเคไซบอกเผ่าอะไรเหมือนกัน แต่ตอนนี้ขอแค่หลามเกิดก็พอทุกคน อยากตีหลาม พี่รู้ไหมเนี่ยว่าเรามีเผ่ามังกรเหรอ เรามีเผ่ามังกรเหมือนคนอื่นแหละทุกคน รีบทำนะเดี๋ยวฟูลมูน ขอตัวแทนประมาณ2คน เอ้ย ตัวแทนเลยเหรอ ว่าแต่คืนหน้าฟูลมูนเหรอ ไม่มั้ง มีใครจะล่าเกาะลาวาไหม เฮ้ย ทำไมฉลามไม่เกิดเนี่ย เราต้องการหลามไม่เกิดเฉย ไม่ชอบเลยปลาปีรัญญา ฉลามอาจเกิดก็ได้ทุกคน มันบอกว่าให้ได้เธออะไรสักอย่าง เราเชื่อว่าทำเผ่าไม่ได้นะ เพราะเรา เป็นมังกรไงเล่า อุ้ย อยู่กับน้องข้าวปั้นครับ ใครรู้คือหน้าฟูปะ ยัง อีก2คืน อุ้ยทำไมฉลามไม่เกิด พอต้องการไม่เกิด พอไม่ต้องการก็เกิดเนาะ ฉลามเกิดเธอ ฉลามจงเกิดเจริญเติบโต ฉลาม เฮ้ยทำไมไม่เกิด เจอแต่เจ้าทะเลเนี่ย แหม ตอนเราไม่อยากเจอมาเจอตอนเราอยากเจอ ตอนเราไม่อยากเจอนี่เจอตอนเราอยากเจอนี่ ไม่เจอ โอเค เกิดสักที ฮัลโหลพี่หลามพี่หลามยังอยู่มา นึกว่ามันจะง่ายแล้วเนี่ย เอ้ยมาดิท้าทาย เกิด2ตัวเลยพี่โอ้ my god โอ้เย่แล้วทุกคนเกิดตั้ง2ตัวมันจะไปชนะไหม อุ้ยอุ้ยโอ้โหตีไม่ได้ โอ้ยปาปิรันย่า อุ้ยแก อย่าเกิดได้ปะ เอ้ย โย้ยทำไมอ่ะ เพราะแกนะปาปิรันย่า เพราะปาปิรันย่าตัวเดียวเลยอ่ะ คุณคนเดียวเลยคุณคนเดียว กว่าจะเจอ หาค่ะ พวกเราน่าจะไม่ได้ทำละ ขาดคนเดียว แต่เราเผามังกรน่ะ เอ้า อีกละอีกละ ตกใจเลยเจอมิลาด อู้ อุ้ยเจอปิรันย่าอีกแล้ว เจ้าอีกแล้ว เจอแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ถ้าตุยนี่ทำไงเนี่ย ฉลาม เอ้ย เจ้าก็ตีเนี่ย เจ้ามันก็ตีเรา ไม่รอดอะยังไงก็ไม่รอด ตามมาดิ อี ดูดเลือด ถ้าตีใกล้ตายแล้วเราตายเนี่ย ไม่ชอบเลยนะ เจ็บนะ เดี๋ยวไปทับเป็นฉลามปิ้งย่าง ฉลามปิ้งย่าง ไม่เคยดูคลิปฉันใช่ไหม ฉลามปิ้งย่างอ่ะ เคยเห็นปะ ฉันเคยเอาลูกตา ของญาตินาย แล้วฉัน จะเอาแกไปทำเป็นซุป ฉลาม ซุปฉลามหน่อไม้ นี่ดูดเลือด ฉันเป็นแวมไพร์รู้ป่ะ ฉันเป็นแวมไพร์ รุ่นใหม่ แวมไพร์รุ่นใหม่กินเนื้อฉลาม อีดูดเลือด อย่าตายก็พอนะ ริบ นี่ เฮ้ย อย่านะ อย่านะ จะตายละ เนี่ยบอกแล้วมันจะตายตอนท้าย ป้า ตายแล้ว เรียบร้อย แกถูกไปทำเป็นต้ม ซุปฉลามแล้ว เดี๋ยว ไปส่ง quest กัน รอมานานแล้ว มาทุกคนถึงเวลาที่จะมาจ่ายกันแล้ว มาฉันเอาฉลามปิ้งย่างมาให้แล้ว เอาไปเลยฉลามปิ้งย่างของคุณ3 ล้านทุกคน จ่ายเลยเป้ง และพี่ก็ได้เผ่า เผ่า V3 แล้วค่ะทุกคน เย้ ก็คือจะมีเขามา ข้างหลังหรือข้างหน้านี่แหละคนมันมี เอ้ยสีอะไร เขาสีอะไรแล้วก็ปีกน่าจะใหญ่ขึ้น นี่ รู้ๆก็คือสามารถเปิดเผ่าได้เลย นี่ ปึ๊บย่าอู้ โอ้โห โคตรเท่อะทุกคนมีเผ่ามังกรของตัวเองแล้ว เดี๋ยวทุกคนพี่ก็ทำครบ ถึงเผ่า V3 เลยนะคะทุกคน ต่อไปพี่จะไปทำเผ่า V4 เดี๋ยวพี่ขอไปหาเกาะก่อนแล้วกันนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย